เราก็ต้องตีออก
อ่ะมาชมกันต่อครับสวัสดีครับ
ตีให้มันใหญ่ตีปุ๊บมันก็เด้งออกมา
อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาชมการใส่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ยอย
ย่อย
ยอยเหรอ กากบาท
กระบะ
กากบาทนะครับ อ่า เพลาขับหน้า Ford สี่หกสามศูนย์ นะครับ
ต้องถอดตัวนั้นออกมาไหม ถอดถอดเพลาไหม ถอดเพลาไหม
ถอดดิ
กิฟกิฟของใหม่ใช้ไม่ได้ป่ะพี่
ได้
มันหนาใช่ไหม เนี่ยครับกิฟที่ติดมากับ กับยอยตัวใหม่ตัวเนี้ยเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ มันหนาไป ต้องใส่กิฟเก่า แต่ว่ากิฟเก่ามีไม่ครบนะดิ ต้องไปซื้อร้านประเสริฐใช่ไหมพี่
มีขายเหรอ
น่าจะมีนะ ไอ้กิฟเราเนี่ย
ส่วนมากมันจะมาพร้อมยอย
ทำไมอันของมากับยอยทำไมมัน หนากว่ากันแท้ เนี่ย มันใส่ไปมันเข้าไปไม่ลึกนะครับ ต้อง ระวังให้ดีเลย
มันงัดหรือว่าเนี่ย
หืม ถูกไหมนะ ไม่น่างัดหรอก งัดไหม
ต้องใส่ตัวยอยก่อน ถึงจะใส่ตัวนี้ได้ ต้องใส่ตัวนี้ก่อน นี่ต้องใส่ตัวนี้ก่อน พอเราใส่ตัวนี้มันจะมุด นะ
ปึ๊บ เออ เข้าวะ
เนี่ยมันไม่เข้านะ มันจับยากเราแปดทิศ
เขาเรียกว่ายอยเป็ดทิศใช่ไหม
ตั้งขึ้น
นี่เขาเรียกว่ายอยเป็ดทิศครับ
อะไรกระเด็นมีอะไรกระเด็น
ปูน
นี่ปูนเตะ
เอ๊ะอย่างงัด
ให้มันติด
ให้มันเข้ามาข้างในลึกๆหน่อย เนี่ยให้มันเลยเข้าไปเวลาเวลามันโผล่ฝั่งเนี้ย เวลาเราจะใส่ไงมันจะง่าย นะ
มันจะได้ไม่ชนลูกปืนใช่ไหม
ใช่เราจะได้ไม่ต้องไปเล็งอะไรมาก เนี่ยมันเข้าแล้ว
อืม
แล้วพอจะตอกย้อนกลับมาใหม่แล้วก็ใส่กิ๊บก่อน
อ๋อ สรุปแล้วเก็บใหม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ได้หนานั่งนั่งฝนนั่งเจียว
ต้องเจียวใช่ไหม เฉพาะเธอก็บอกว่าเก็บใหม่มันหนาแหละ
หนาเนาะ
ใส่ไม่ได้ เออคนละเรื่องเลยอะ โอ้
เราด้านคมเลยขึ้นข้างบน
เขาทำมายังไงเนี่ยผลิตมายังไงทำไมมันไม่ได้สเปคเลยอะ นะพี่ เออ
ไม่รู้หนูหูเบา
ผลิตมาไม่ได้สเปคเลยครับ เผื่อให้อัดจาระบีได้ด้วยนะ อัดจาระบี
อ๋อนี่ผมหันหัวจระบีออกด้านนี้เห็นไหม
อ๋อ
ไม่ได้เอาเข้าไว้ยังไง
ครับ
ยังไงก็ติดนะมันหมุนยังไงก็ติดมันหักข้อนี้ก็ติดเห็นไหม
ติดอะไร
ติดหัวอัดไงถ้าเราใส่หัวอัดอ่ะ
ใช่ไหม ไม่ถ้าใส่หัวอัดสั้นติดไหม
มันต้องใส่อุดเอาไว้ ถ้าไม่ใส่อย่างเงี้ยต้องมันดูแลขยันถอดมาอัดไม่งั้นอ่ะ
อ่า
พอมันทำงานจระบีมันร้อนอ่ะมันก็ไหลออกมาเรื่อยเลย
เออ ต้องอุดไว้เนาะพี่เนาะ
ใช่จริงๆมันต้องอุดหรือว่าไม่ต้องมีเลยก็ได้
ต้องอุด หาน็อตหกเหลี่ยมมาอุดไว้
หมากฝรั่งมาให้
ฮะ
หมากฝรั่ง เนี่ย
อ่าต้อง
พอเราตีปุ๊บมันจะเด้งคืน
ครับ
จะเด้งคืนมามาดันเนี่ย มันจะแน่น
อ๋อเขาว่าต้องตีดูใช่ไหม
อ่าใช่เราต้องตีให้มันดีดขึ้นมาเนี่ย เมื่อกี้พอเราถอดกิ๊บพอเราตีเนี่ยมันจะถอยขึ้นมาเลยนะ
อ่า
นั่นแหละ
อืม ได้แล้ว สรุปว่ากิฟพอไหมเนี่ย
เนี่ยแน่นแหละ มันจะแน่นมันจะบีบไม่เข้า เนี่ยบีบไม่เข้า
อืม ตีแรงนะพี่เดี๋ยวแตก
นิ้ว <laughs> นิ้วแตก
อ่ะเรียบร้อย กิฟมันหายไปอันหนึ่งเหรอ กิฟ
อุ้ยมันหายทั้งหมดเลย
เหรอ
ครับ เฮ้ยมันเหลืออยู่อัน หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มันมีอยู่สามอันเด มันมีสามอันเด
อยู่ไหนอะสามอัน
เอา พี่ใส่ไปกี่อันแล้ว
ครบแล้วมีสี่
ใช่ไหม
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ของเดิมไงผมก็ตอนแรกไม่ได้ถอดถ้าถอดก็หายอะ
อ่า
ถ้าถอดก็มีหายแหละ
แล้วถอดไว้ตรงไหนวันนั้นอะ ของเดิมอะ
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน รู้สูตรแล้ว สองหนึ่งสองสองสี่
สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองเอ้ยสองห้าสิบสอง
สองหก ต้องเอาอันนี้ออกไปนี่ อันเนี้ย อันเนี้ยอันที่มานั่งปาดนั่งเจียอยู่สักพักนึง จะเข้าปะวะ
เพลายาว
เฮ้ยเหี้ยโดนซีล มันเด้งอ่ะ เด้งกระดาษ ลวด เนี่ยพอเราตีไม่ลงมันเด้ง
อืม
จับงี้
เด้งอะไร เออ นี่ทำไมมันลงดีแท้
กระดอนไง
สามชา
กระดอนกระดอน บล็อกมา
ได้กิฟไหนใส่ล่ะ กิฟ กิฟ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 
หาซื้อสิจ๊ะ ให้ขึ้นไม่ขึ้นเลย
เอาออกดิ
ไม่ออกจะให้มันเลื่อนขึ้นมาเนี่ยจะใส่
อ๋อ ชนลูกปืนหรือเปล่าพี่
อุ้ย โอ้ยโห อ่ะ เป๋เป๋
ไม่เข้า
เป๋เป๋ ไอ้นี่มันไอ้นี่ไงมันไม่ค่อยตรงไงหัวเนี่ย ผมนั่งแต่งวันนั้นอ่ะ
เอาออกวะ
น่าจะล้มแล้วแหละ ยังไม่ได้แน่น เฮ้ย
โอ้นั่งจะหลับแหละพี่น้อง โลโปยอยหน้า Made in Japan นี่ ออกมาล่ะ
ไม่ล้ม
ต้องตีให้มันโผล่เยอะหน่อย โผล่เยอะยัง
โอ้ยเยอะแล้ว เนี่ยล้มแน่
ไหน
เนี่ยมันล้ม ไม่ล้มเลย
หึ
ไม่ล้ม ลองฝืดอะไรมันไม่ล้ม ถ้ามันล้มมันลงไม่สุด
โอ้มันง่วงนอนแท้ จะหลับ นั่งไปนั่งมาจะหลับ
อากาศ อากาศมันได้เด้
อืม งัดไว้เลย เออ เอาวะ เอาแล้วไม่เอาแล้ว ชนไหม
หัวนี้มันโดนงัดไง
ฮะ
หัวเนี้ยมันโดนงัด เนี่ย ตีไงก็เด้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพี้ย
เพี้ย เพี้ยหรือเพะ เนี่ยหากิบเลย
อือ เอา ง่วง
แต่อันนี้ทำไมดูมัน อันนี้ดูร่องมันหนาดิ
ใส่ของใหม่ใส่กิบใหม่เข้าไปดู เออ
อันนี้เข้า
เข้าเฉยเลย
อันนี้ร่องมันลึก
อ่า
แต่อีกข้างอาจจะใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ร่องมันพอดีเพราะว่าผมดูร่องมันหนาอยู่
กิฟตัวนี้สำคัญเลยใช่ไหม
ครับ
ตัวล็อกไว้เลยอะ
ร่องมันเล็ก ต้องอันนี้นะเอาอันนี้นะ
อืม
เอาอันนี้มาไว้นี่แล้วก็อันนี้มาใส่นี่ เพราะนี่มันคู่กับอันนี้ ว้า ใช่หรอ
อ๋อเอา
ใช่เนี่ย
นี่
เอากิฟเอากิฟเก่าใส่ไอตัวใหม่นี้
เข้าเลยนะ
ใส่ตัวยอยยอยใหม่
นะ
นี่ครับ
โอเค
ต้องใช้
นี่
สมองในการทำงานนะครับ
สมองลิงนั่น
อืมต้องวิเคราะห์
ยกขึ้นมายกขึ้น
วิเคราะห์แล้วก็วิจัยด้วย
อ่าใส่เลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นี่